สวัสดีจ้าพี่น้อง ทอดหมูหอยทากมาเฝ้าจ้า ยายหวีทอดข้างนอก บ่ได้ทอดในครัว มันเหม็นครัวจ้า หมูสามชั้นทอดพี่น้อง หอยทากมารอ อุ้ย แตกจ้ะ แตก มาจ้า มา หมูทอดตำบักหุ่งกับหมูจ้า หอยทาก หอยทากมารอ หอยทากมารอจ้า เพิ่นมาหยัง กินหญ้าอยู่พุ้น ทางฝรั่งเศสกินบ่แม่ดองนี่ หอยอันนี้ จ้า หมูทอดยั่วๆ จ้า เว้า ตุรกี เฮ็ดเฮือนอยู่พี่น้อง ทอดหมูใส่แขกพี่น้อง เหม็นครัวจ้ะ ยายหวีก็เลยลงมาทอดนี่ กินเกียมจักหน่อยเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งจ้า ยายหวีไปย่างป่ามาก็สิละ เห็ดทันได้ออกจ้ารอบนี้ เลยทอดหมูก่อนสิไปเฮ็ดงาน ทอดยั่วๆ เลยจ้า ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วล่ะมั้งนี่ จ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ยายหวีเห็นหอยทากไหม ยายหวีก็เลยถ่ายจ้า หอยทากมาเฝ้าหมูทอด จ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ